ก็สวัสดีครับ วันนี้กลับมากันอีกครั้งนะครับ กับ map ผี Roblox วันนี้ 2 คู่หูนะครับสเปิร์นเชลอย่างผมกับแอดอูนี่ก็มาประชนโลกอีกครั้งหนึ่งกับ The Slenderman Horror นะครับ วันนี้แอดอูเขาชวนผมมาลองดูเนาะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะหมูหรือจ่านะครับ จะสนุกไหม ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาหาห้องกันดีกว่า สไตล์ภาพดูซ่าๆผมเป็นเชื่อดูนะตอนนี้มันมืดไปหมดเลย ขยับได้ไหมขยับได้ โอ้
โอ้ของผมจอดำอยู่เอ๊ะ
แต่มืด มืดมืดมาก ผมเห็นเงาอูด้วยนะ
กดปุ่มไหนเปิด flashlight วะเทนปุ่มไหนเปิด flashlight เอ่ย
มันมี flashlight ด้วยเหรอ
อ๋อปุ่ม F
อ๋อมีด้วยเหรออ๋อโอเคโอเคโอเคเราจะแหมไม่บอกผมไม่รู้เลยเนี่ยโอ้มันหลอนใช้ได้เนี่ย
นี่ไงกด F ไง เออมืดจัดเลย
โอ้ยทางไหนดีวะ
อืมเราต้องไปด้วยกันแล้วว่ะแยกไม่ได้มืดขนาดนี้
ใช่ใช่แยกไม่ได้ละแยกไม่ได้ละ เราต้องไปทำตัวเหมือนในหนังเว้ย
เฮ้ยแต่ผมชอบภาพมันว่ะ เออภาพมันเหมือนอารมณ์แบบกล้องสมัยก่อนอะไม่ใช่กล้องแบบกล้องแบบถ่ายตอนคืนอะ
ใช่ใช่มันจะมีความแบบ มันจะมีความซ่าๆนะ
แบบเบลอ
เดินตามถนนไปไหมเพราะว่าตามหลักแล้วเดินตามถนนไปมันน่าจะ ที่เชตกะอาจจะมีรถผ่านมาแล้วช่วยเราก็ได้นะ
ๆเออ
อันนี้วิ่งได้ไหมลองที่ shift อ๋อได้ได้ได้ shift ได้ shift ได้ ความรวดเร็วขออนุญาตกด shift
โอ้ย อุ๊ย
ผมได้ยินเสียงอะไรวะ
เฮ้ยเป็นกำแพงล่องหนว่ะกำแพงล่องหนอะ
เฮ้ย เฮ้ยไผ่ล่องหนแปลว่าต้องเดินไปทางนู้นสิทางนั้นอ่ะ
เออใช่ๆๆแต่ไฟฉายแม่งไม่ค่อยสว่างเลยว่ะ เนี่ย เนี่ยสว่างแค่เนี้ย
ใช่ เฮ้ย
อืม
ผมมีเสียงแก๊กๆว่ะ
Road Car ใช่ๆ
เอ๊ะ คิดไปเองวะแต่มันมีเสียงจริงนะแก๊กๆ ไม่ไว้ใจข้างหลัง ระหว่างทางก็มีแต่ป่าแล้วเรามาทำอะไรที่นี่วะเนี่ยรถขับก็ไม่มี เฮ้ยกำแพงล่องหนอีกแล้ววะอู หรือว่า
เออมาทางไหนกันเราต้องไปทางต้นไม้
บังคับให้เราลุยป่ากันนะ
เออใช่ๆ
โอ้
โอ้มืดมาก
งานนี้ ยุ่งแล้วลุยป่ากลางคืน
มันต้องหาเนี่ยมันให้หากระดาษ8แผ่นน่ะ
โอ้ ในป่าเนี่ยนะ
ไอ้ด้านบนเขียนอยู่อะ เออแล้วมืด
มี อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงกระดาษเห็นไหมเนี่ยแต่ต้นไม้ทั้งต้นเนี่ยคือกระดาษนับไหม
ด้วยนะ ใช่ไหม เอาแบบสาระสิไอ้ต้นไม้ไม่ใช่หากระดาษอะ
โอ้ โอเคครับโอเคครับขอโทษครับขอโทษที่ผมนอกเรื่อง
8แผ่นอะ เอออยู่ไหนวะแม่งก็มืดเหลือเกินเฮ้ยนั่นไงๆๆ
โอ้นี่ ผมเจอแล้วอันนึงเจอแล้ว เนี่ยนี่เจอจริงๆเจอจริงๆ
เดี๋ยวๆๆมันคือรูปอะไรนะอย่ามองไปที่เขางั้นเหรอ
เขา
เฮ้ย
อยู่ไหนล่ะเอ้ยถอยหลังมาดูป้ายหน่อยสิ
เขาคือใครเฮ้ย
อ๋อมันมีแคมป์
มีอะไรวะมี เออ
เราจะไปไหนก่อนนะเฮ้ยผมเจอเขาแล้วผมเจอเขาแล้ว
เอา ไปสนามเด็กเล่น เขาบอกอย่ามองอย่ามองเขาอย่ามองเขาอย่ามองอย่ามองหันหลังหันหลัง
เอาอย่ามองเขาอย่ามองเขาเอาหันหลังหันหลังให้
หันหลังหันหลังไม่ใช่กูหันหลังแล้วกูโดนจับนะเว้ย
ไม่เอ้ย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 
เดี๋ยวนะเฮ้ยอย่ามองเขาอย่ามองเขาอย่ามองเขาเราเดินแบบ
ผ มไม่ได้มองไม่ได้มองผมดูก้มพื้นไว้ เขาอยู่ทางนู้นใช่ไหมอยู่ข้างหลังเราต้องเดินหน้าต้องเดินหน้าไปคนละทิศกัน
เฮ้ย ใช่ๆใช่ๆ ใช่ๆๆ
ตามมาอยู่ใช่ไหมโอ้จะทิ้งเขานะ
ยังอยู่ยังอยู่ ผมจะไม่หันหลังเด็ดขาดไม่งั้นกูจะตุย
เรา ซ้ายขวาซ้ายขวา
ไปแคมป์ก่อนหรือสนามเด็กเล่นก่อนดีวะไปแคมป์ดีกว่าแคมป์มันดูน่าจะยากกว่า
เอาแคมป์มาอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้
อย่างน้อยถ้าเคลียร์อันยากๆก่อนน่าจะสบายมั้ง
โอเคข้างหลังไม่โอเคข้างหลังไม่มีละข้างหลังไม่มีละไปเดินหน้าเดินหน้า
ไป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  ดูจอเลยถ้าจอสั่นเมื่อไหร่ต้องหันละ
ไปแคมป์แบบนี้ถูกต้อง
ไปแคมป์ก่อนเอาของยากก่อน
นี่อะไรอะล็อก
ล็อก
เฮ้ยเจอแคมป์แล้วนี่แคมป์ปะเนี่ย
ภูเขาว่ะเฮ้ยแคมป์ว่ะ เฮ้ยใช่เหรอมันเล็กจังวะไม่ใช่มั้ง
โอ้มีหลายบ้านมีหลายบ้านเนี่ยเดี๋ยวผมดูหลังนู้น
อ๋อค่อยยังชั่ว
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนี่ร้องกรี๊ดเลยนะส่งสัญญาณมานะร้องกรี๊ดเลย
<chuckles> นึกว่าทั้งแคมป์มีแค่เนี้ย เออ นึกว่าทั้งแคมป์มีแค่นั้น นี่ไงกระดาษอยู่ไหนวะ
เออ
เฮ้ยเมื่อกี้จอสั่นอย่าเพิ่งไปไปต่อไปต่อ
ไปต่อไปต่อ
อย่าหันหลังอย่าหันหลัง
ตาม ไปตามถนนไปตามถนน
อย่าหันหลัง เฮ้ยแต่เขาบอกมันจะจับแค่เด็กนี่แต่เราอายุเกินเด็กแล้วนี่ทำไมยังจับกูอีกวะ
เออเนาะ
เออใช่เฮ้ยอันนั้นห้องซ้ายห้องน้ำขวาเป็น gas tank อะ
ไปแก๊สแทงก่อน
เติมน้ำมันอะ
เออไปแก๊สแทงก่อนไหมเอ๊ะหรือว่าจะ
เออ ขวา
ไปงุ้นก่อนไปงุ้นไปงุ้น แก๊สแทงมันอาจจะมีรถแต่ว่าตอนนี้เราน่าจะยังไม่ต้องใช้รถมั้งเพราะว่าจะต้องหากระดาษอยู่เลย
ใช่กระดาษอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โฮไม่มีใบ้ด้วยเนาะอยู่ไหน
ผมเห็นกระดาษอยู่ตรงก้อนหินเอ้ยตรงนี้มีอะไรบางอย่างด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่อะไรห้องน้ำอะ เฮ้ยหันกลับหันหลัง เลือดผมลดว่ะเฮ้ยเทนผมเห็นมันอยู่ข้างหลัง
ผมก้มแล้วผมก้มแล้วไม่มองไม่มองไม่มอง
เออเนี่ยผมเอ๊ยผมเอ๊ยแบบนี้ได้เปล่าวะเอาเนี่ยเอากล้องอยู่ตรงพื้นเนี่ยแล้วเดิน
เออไงไม่มองไงเออฉลาดนี่ไง
ไม่มอง แล้วมันอยู่ตรงไหนวะไอ้เหี้ยแล้วเฮ้ยๆได้อยู่
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วไปแล้วมันไปแล้ว
โอเคโอ้โฮแต่เลือดผมโดนลดไปหน่อยว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเหมือนมันฮิวตัวเองได้นะใช่ใช่ฮิวตัวเองได้ฮิวตัวเองได้เห็นนะตรงนี้กำแพง
โอ๊ยมันฟื้นเลือดได้ว่ะ เออๆ เออยังดี ยังดียังดี
กำแพงมันน่าจะมีแปะอยู่เปล่าวะเอ๊ะ นี่อะไรอ่ะ
นี่เฮ้ยนี่อะไร ใกล้เตือนอะ
หืม กด E อ๋อเปิดไม่ได้แต่มันกด E ได้แปลว่าอาจจะต้องทำอะไรสักอย่าง
มันต้องไปเปิดต้องไปเปิดฟอะไรก่อนอะ
เปิดไฟปะ เออ
เออมันเปิดเครื่องปั๊มไฟเอ๊ยอะไรเครื่องปั๊มไฟอะ
มัน Dead by Daylight อะนะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไปไกลโอเค เออ
เดี๋ยวนะตามทางต่อไป อืม แล้ว ไปไม่ได้ไหมที่กระดาษมันอยู่ตามต้นไม้อะ
เป็นไปได้
เดี๋ยวนะพยายามมองอยู่ เฮ้ยมันเจออะไรอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันมืดว่ะ
แคมป์ไม่ใช่สิ
เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยอยู่ดีแม่งหลงได้ไงวะ
เฮ้ย อันนี้นี่ผมอยู่นี่มันผมเจอกระดาษละ
โอเค
ใช่ปะวะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ว่ะมันคือแผนที่
ไม่ใช่เปล่า เฮ้ย
แผนที่ที่ใช้ไม่ได้ด้วยอะไรกันนี่
โอ้โฮเหี้ย ดูไม่รู้เรื่องเลย
อะไรกันนี่
ดูไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวผมดูหลังนู้นก่อน เฮ้ยหลังนี้ก็มีนะหลังนี้มีโซฟาเอ้ยกระดาษเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วเจอเป็นรูปอะไรอะรูปอะไรวะ
เป็นรูป Slenderman ใช่ไหม
เออ
Follow ตามฉันมาโอ้ไม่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  ได้สองแผ่นแล้ว ต่อไปที่ไหนดีอ่ะ เฮ้ย
อืม
ก้ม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 
เฮ้ยตรงพื้น เราไปแคมป์มาแล้วเหรอ ไปที่เป็นรถไหมซ้ายอะ
เอาดินำไปเลย
ยานพาหนะ
ไปไปไปดูหลังให้ก่อนนะ
อา
ไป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 
ผมมองไม่ค่อยเห็นเลยว่ะ ยังตามมาตามมา
นั่นจะลืมมองกระดาษด้วยเผื่อติดตามต้นไม้
เออ โอ้ มืดเหลือเกิน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ภูเขาหิน
เออ
ผมได้ไอเดียละเอาหน้าไถไป ไถขอบแมปไปเลย
เออมืดจังเลย
อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย มันจะมีถ้ำหรืออะไรกันไหมเนี่ยไม่น่ามีมั้ง
ไม่เห็นเจออะไร
ไม่ ภูเขาหินมันใหญ่จังวะ เนี่ยตามผมมาไหมเนี่ย
ตาม
โอเคโอเค หรือเรากำลังวิ่งไปวงกลมวะ
นั่นแหละปัญหาไม่รู้ไม่มีแผนที่ไม่รู้อะไรเลย
สงสัย แผนที่ยังมีแต่มันใช้ไม่ได้แถมดูไม่รู้เรื่องด้วย
เดินไปเรื่อย เออ
เอางี้เอางี้เดี๋ยวนะเดินลงเข้าไปในป่าดีกว่า เฮ้ย
เราจะไปไหนวะเนี่ย
ผมได้ยินเสียง บางอย่างมันแกรกแกรกกี่นี้
เออ ไม่มันชนต้นไม้
เฮ้ย
เฮ้ยมีเสียงประกอบ
นี่ไง
มีเสียงประกอบอยู่เฮ้ยมันมาเอาหน้าไถพื้น
เฮ้ย ก้มมองพื้นก้มมองพื้น
หรือมันจะอยู่ข้างหลังเราวะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มัน
แก๊สแทง
แท็งก์น้ำปีนได้เปล่าวะ
ผมลองดูก่อนนะ
ผมลองเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เก็บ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 ซ้ายซ้ายซ้ายมีโน้ตอยู่
มีเหรอโอ้ยโอ้ย
No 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 เอาปีนไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อที่แคมป์เราเจอใช่ไหมที่แก๊สก็เจอแล้วเราต้องไปตามสถานที่เนาะน่าจะมีแค่สถานที่และแผ่นแหละ
โอ้โฮของ ใช่ๆ
ไปที่อื่นต่อ
ใช่ๆผมเดาว่ามันน่าจะติดเหมือนติดสถานติดอะไรอะแบบจุดเด่นของสถานที่นั้นๆน่ะ
ตรงนี้ไม่มีถนนแล้วอ่ะเราต้องตามถนนไปนะ
คือเราอาจจะไม่ต้องแบบ ใช่เราไปแคมป์มาแล้ว แล้วก็ไปที่เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้แท็งก์น้ำเนี่ยคืออะไรวะ
เดี๋ยวนะตามถนนไปก่อนเผื่อจะเจอป้ายบอกทางอีกทีหนึ่ง
เออเดินไป
ค่อยๆเดินไปเดินไป มาชนความมืด อันนี้เจอป้ายแล้ว
เออนี่ไง เมื่อกี้เราไปซ้ายไปแล้วเนาะ
ใช่
แต่เอ๊ะแต่ซ้ายเราเจอยังวะ
เฮ้ยกูข้างหลังวิ่งวิ่งวิ่ง
มันบอก มันบอกว่าเป็นยานพาหนะเรายังไม่เจอยานพาหนะเลยอะ
อย่าได้มองอย่าได้มองอุ้ยเมื่อกี้ขนลุกเลยมันเดินมาหาอูเลยเมื่อกี้
เอาล่ะ เออ ใช่
ตรงนี้เราเคยมาแล้ว
เอาเทนไปไหนอะ เฮ้ยเทนไปไหนอ๋ออยู่นี่
ข้างหลัง ตรงนี้เราเคยมาใช่ไหมเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันบอก โอ้ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหก้มก้มเลยก้มเลย
หันกลับหันกลับไม่มองไม่มอง มองไม่มองไม่มอง
ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น
เฮ้ยเทนอยู่ไหนวะเนี่ย
ฮะ อ้าว
อ้าวหายอีกแล้ว
อันนี้จะเอาไปทางไหนนะ
เออไปขวาแล้วกันนะอะไร Zero อะไรเนี่ย
ขวาเนาะ
ไซโร่อะไรเนี่ย
ตอนนั้นเราไปแคมป์เนาะอ๋อเราไม่ได้ไปไอ้นี่นี่ไอ้นะไอ้เพกาวสักอย่างปะ
ไซโร่ เออยังไม่ไปเลย
ต้องย้อนกลับอ้าวมาเจอแท้งเฉยเลย
อ๋อ อ๋อไซโล่คือนี่เปล่า
อ๋อไซโลอ๋อมันคือไซโลมันไม่ใช่แท้งมันคือไอ้เนี่ยนะไซโลที่เขาไว้เก็บพวกธัญพืชอ่ะ
ผมไม่รู้มันแปล อ๋อเออๆอ๋อไม่ใช่แท้งเนาะ
มันต้องไป
งั้นตัดไซโลออกตัดแคมป์ออกแล้วอีกอันอะไรวะ
นะ มันก็ต้องไปนี่อะไรเนี่ย
Vertical ยานพาหนะเหรอ
ตรงไปเลยละกัน เฮ้ยเหมือนผมได้ยินเสียงเหมือนมีใครมากระซิบข้างหูไงครับคนผมอาจจะคิดไปเองก็ได้
เหรอ อืม
นะส่องไฟดีๆมันชอบหลดตามต้นไม้ซะด้วย โอ้โหนี่ไงเพิ่งพูดถึงอ้อมเลยแล้วกันได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ได้ก้มมองก้มก้มพื้นก้มพื้นก้มพื้น
โอ้ มองซ้าย มองซ้าย มองซ้ายมองขวามองก้มพื้น
เอ้ยเจอไอ้นี่ละ
เฮ้ยเจอยานแล้วเจอแล้ว
เอ้ยก้ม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 
เนี่ยเรา ก้มๆๆมันต้องแปะสักที่แหละวะ
เฮ้ย
อารมณ์หรือเปล่า
รถอีกคันหนึ่งเดี๋ยวหาก่อน
เจอยัง
เฮ้ยขึ้นรถได้ด้วยวะ แต่ไม่เจอ
เฮ้ยขับไม่ได้รถบัส
อ๋อนี่ผมเจออะไรเนี่ยมันคือรูปอะไรเนี่ยไข่เหรอไข่อีสเตอร์
ไม่รู้ ไข่ เฮ้ย เออรูปไข่เขียนว่า Easter egg อะ
เอ๊ะทำไมเก็บไม่ได้วะ
เก็บได้ดินี่ไง
นี่ไงเอาเก็บไปเหรอ
เฮ้ยไม่ได้ว่ะยังเฮ้ยไม่เห็นเก็บเลย
เออนั่นสิ
บั๊กเปล่า เฮ้ย หรือว่ามีเงื่อนไขแล้วเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ย
Easter egg นี่คือ อาจจะไม่รวมใน8แผ่นนี้ป่ะอาจจะเป็นแค่ Easter egg
อันนี้เอ๊ยอันนี้กวนส้น เท้ากูเหรอ
ใช่ ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันอันนี้น่าตีมาก
อืมเออเพราะว่ารูปส่วนมากมันจะเกี่ยวกับ Slenderman อะเอออาจจะต้องเป็นรูปเกี่ยวอะไรเงี้ย
ใช่
แล้ว
เราไปต่อแล้วกัน
เฮ้ยแล้วไอ้ตรงสถานที่นั้นมันอาจจะมีอีกเปล่าแบบมีแผ่นแบบจริงๆอะ
เออว่ะเดี๋ยวนะ
เออ เฮ้ย Slenderman ผมเห็นอยู่อะ
เฮ้ย โอเคกลับไปที่รถก่อน
กลับๆๆกลับๆๆ
เราหายดี
กลับกลับเทยังตามผมอยู่ใช่ไหม
อยู่ข้างหลังคุณเลย
โอเค มันต้องมีที่ซ่อนดิที่ไม่ใช่ Easter egg อะ
เดี๋ยวผมหาตามต้นไม้แถวๆนี้ ยังไม่เจอเลยทางนั้นเจอไหม
ไม่เจออะไรเลย
มันอยู่ข้างหลังรถ ปีนได้ไหม ไม่ได้แล้วโดดได้นี่หว่า
เออ
ไม่เจอแฮะ
อุ้ยเดี๋ยวนะเราจะหลงกันไหมเนี่ย
ผมอยู่ที่รถนะ
แม่งมืดๆอยู่ เออผมจะกลับไปโหแต่ตอนนี้ผมอยู่ตรงต้นไม้
โอ้ยอย่ากลับ อย่ากลับอย่ากลับอย่ากลับ มันดักเลยมันดักอย่ากลับมานะ
ใช่ผมเห็นอยู่
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
ยังไงดีวะ ผมเห็นผี
เฮ้ย
Slender เดินอยู่
ผมเจอแสงไฟแล้วเจอไฟแล้ว
เฮ้ยยังไงต่อ
เนี่ยมันมาที่รถคันนี้แล้วมันก็เจอแผ่นป้ายมันอาจจะอยู่ ผมว่ามันเขาคงไม่แปะแถวใกล้ๆกันหรอกนะผมว่านะ
อืม
เนี่ยพวกนี้มันก็สุดทางเป็นหินแล้วเนี่ยไม่น่าจะหรอก
เฮ้ยยังไง งั้นเรากลับไป playground ดีกว่า อ่า เห็นจ่าๆเลยเฮ้ยเลือดหล่นแล้วอ่ะ โอ้ยเลือดจะหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยผมมาแล้วผมมาแล้ว
เลือดผมจะหมดแล้วเออ
โอ้ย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 วิ่ง
ตาย
อย่าวิ่งไปหามันจะวิ่งไปหามันก้มมอง
เฮ้ยผม
พื้นไว้
ก้มมองเนี่ยแล้วมองไม่เห็นเนี่ยเฮ้ยโหเลือดจะหมดแล้วว่ะ
นี่ตามผมมาตามผมมา
ถ้าเจออีกรอบผมตุยแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอ healing factor แป๊บนึง
ไปตามผมมาตามผมมาวิ่งกลับไปทางถนน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นี่ไงเรากลับมาถึงแคมป์แล้วเราต้องย้อนกลับไปตรงนั้น
เฮ้ย
โอเคจะแคมป์เราก็ต้องวิ่งย้อนสอนกลับแคมป์ไป มาเร็วมาเร็วมาเร็วอุ้ยโอ้โหมันดักมันดักมันดักก้ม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 
ว้าเจอ เลือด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 เหลือน้อยเออ
เอ้ยเอ้ย
ตาย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่รอด
<sighs> ได้3อัน
ได้3แผ่นครับผม โอเคก็สำหรับเกมนี้นะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับก็คือผมกับดูไป2คนนี่ลายดูจะไม่รอดครั้งหน้านี่ถ้าเกิดจะกลับมาเล่นนี่ต้องไปกันอีกสักหลายคนนะครับเนี่ยอยู่กันตึมเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคอมเมนต์เนาะก็หากมีแมปอะไรประมาณนี้อีกก็คือแบบวิ่งชนผีง่ายๆเงี้ยนะครับก็แนะนำกันด้วยนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาเล่นกันสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ